ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็มาถึงนัดที่ 26 ของฤดูกาล 2020 ถึง 2021 กันแล้วนะครับ โดยจะลงเตะในสุดสัปดาห์นี้ ระหว่างช่วงวันเสาร์ที่ 27 วันอาทิตย์ที่ 28 กุมภาพันธ์จนไปถึงวันจันทร์ที่ 1 มีนาคม 2564 เราจะมาดูโปรแกรมการแข่งขัน รวมทั้งโปรแกรมถ่ายทอดสดของทุกคู่ เรามาติดตามพร้อมๆกันเลยครับ ณ ทรรศบอล ทีวี สวัสดีครับเพื่อนๆ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดที่ 26 ของฤดูกาลจะเริ่มทำการแข่งขันในวันเสาร์ที่ 27 กุมภาพันธ์นี้ ซึ่งจะมีลงสนามทั้งหมด 4 คู่ 4 สนามนะครับ โดยคู่แรกจะเริ่มลงสนามในเวลา 19:30 น.หรือ 1 ทุ่มครึ่งแมนเชสเตอร์ซิตี้จ่าฝูงจะเปิดบ้านพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดถ่ายทอดสดผ่านทาง True Premier ฟุตบอล HD1 หมายเลข 600 และ PPTV HD หมายเลข 36 จากนั้นในเวลา 22 นาฬิกาหรือ 4 ทุ่มตรงเวสต์บรอมวิชอัลเบียนจะพบกับไบรตันถ่ายทอดสดผ่านทาง True Premier ฟุตบอล HD1 หมายเลข 600 ถัดมาในเวลาเที่ยงคืนครึ่งลีดยูไนเต็ดจะพบกับแอสตันวิลล่าถ่ายทอดสดผ่านทาง True Premier ฟุตบอล HD1 หมายเลข 600 และปิดท้ายโปรแกรมวันเสาร์จะคิกออฟในเวลา 3 นาฬิกาหรือตี 3 ตรงนะครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดจะพบกับวูฟแฮมตันถ่ายทอดสดผ่านทาง True Premier ฟุตบอล HD1 หมายเลข 600 เช่นเคย ถัดมาจะเป็นโปรแกรมวันอาทิตย์ที่ 28 กุมภาพันธ์ จะมีลงสนามทั้งหมด 5 คู่ 5 สนามนะครับ โดยคู่แรกจะเริ่มคิกออฟในเวลา 19 นาฬิกาหรือ 1 ทุ่มตรง มี 2 คู่นะครับเลสเตอร์ซิตี้จะพบกับอาร์เซนอลถ่ายทอดสดผ่านทาง True Premier ฟุตบอล HD1 หมายเลข 600 อีก 1 คู่คริสตัลพาเลซจะพบกับฟูแล่มถ่ายทอดสดผ่านทาง ID Station ถัดมาในเวลา 21 นาฬิกาหรือ 3 ทุ่มตรงท็อตแนมฮอตสเปอร์จะพบกับเบอร์ลี่ถ่ายทอดสดผ่านทาง True Premier ฟุตบอล HD1 หมายเลข 600 จากนั้นในเวลา 23 นาฬิกา 30 นาทีหรือ 5 ทุ่มครึ่งจะเป็นคู่บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นะครับ เชลซีจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของรองจ่าฝูงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถ่ายทอดสดผ่านทาง True Premier ฟุตบอล HD1 หมายเลข 600 และคู่ดึกสุดของวันอาทิตย์จะคิกออฟในเวลา 2 นาฬิกา 15 นาทีหรือตี 2:15 เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจะพบกับลิเวอร์พูลถ่ายทอดสดผ่านทาง True Premier ฟุตบอล HD1 หมายเลข 600 ปิดท้ายโปรแกรมนัดที่ 26 จะลงเตะในวันจันทร์ที่ 1 มีนาคม หรือนัด Monday Night จะมีลงเตะกันเพียงคู่เดียวนะครับ จะคิกออฟในเวลา 3 นาฬิกาหรือตี 3 ตรง เอเวอร์ตันจะเปิดบ้านพบกับเซาท์แฮมป์ตันถ่ายทอดสดผ่านทาง True Premier ฟุตบอล HD1 หมายเลข 600 และทั้งหมดนี้ก็เป็นโปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดที่ 26 ของฤดูกาล 2020 ถึง 2021 นะครับ และฝากเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับของทีมไหน สามารถให้กำลังใจทีมรักของเราได้ ด้วยการเขียนเชียร์ที่คอมเมนต์ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ คอมเมนต์กันมาเยอะๆเลยนะครับ แล้วเราจะไปพูดคุยกันต่อในคอมเมนต์ด้านล่าง สุดท้ายนี้ก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ลากันไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ